งานวิ่งซานต้าฟันรัน สองพันยี่สิบสี่ กับอุณหภูมิ สิบเจ็ด องศา
ตอนนี้เราอยู่ในงาน Santa Fun Run แล้วนะคะ จัดที่เชียงใหม่ค่ะ เป็นงานที่เซ็นทรัลจัดขึ้นมานะคะ เรามาถึงตั้งแต่ตอนประมาณตีสี่ครึ่งค่ะ เพราะว่าต้องมารับ bib นะคะ ตอนนี้ก็เลยเตรียมตัวเดี๋ยวจะไป warm up แล้วค่ะ
หน้าตาของคนตื่นตีสามก็ประมาณนี้แหละค่ะ เหมือนยังไม่ตื่นเลย ขอใส่เสื้อแขนยาวก่อนนะคะ เพราะว่ามันหนาวมาก พออบอุ่นร่างกายได้ที่ก็เริ่มถอดเสื้อแขนยาวได้แล้วค่ะ วันนี้แข่งระยะ fun run อีกแล้วค่ะ เหนื่อยอีกแล้วสิ เช่นเคยค่ะ ต้อง warm up หนักหน่อยเพราะว่าเป็นระยะสั้น งานนี้ปล่อยตัวตีห้าครึ่งนะคะ เรากลับมาอีกทีตอนหกโมง
มาเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ อย่าลืมยืดหลังวิ่งด้วยนะคะ
เข้าเส้นชัยมาปุ๊บก็ยืดเหยียดด้วยนะคะ อย่าลืมระหว่างรอขึ้นรับของที่ระลึก
เย้